อำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรได้ฟื้นฟูส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะจัดงานหนึ่งร้อยแปดปีนมัสการหลวงพ่อขวัญอัญเชิญรูปเหมือนลงเรือแห่ไปตามลำคลองบ้านไร่ให้ประชาชนตักบาตรดอกไม้ทางเรือค่ะ ที่วัดเทพสิทธิการามอำเภอสามงามจังหวัดพิจิตรส่วนราชการในพื้นที่อำเภอสามงามได้ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ภาคเอกชนตลอดจนประชาชนชาวสามงามได้ร่วมกันจัดงานหนึ่งร้อยแปดปีนมัสการหลวงพ่อขวัญโดยมีนายบุญเวศศรีพวงใจรองผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรเป็นประธานในพิธีได้อัญเชิญรูปเหมือนหลวงพ่อขวัญลงเรือแห่ไปตามลำคลองบ้านไร่เพื่อให้พุทธศาสนิกชนที่มีบ้านเรือนอาศัยอยู่บริเวณสองฝั่งคลองได้นำดอกดาวเรืองมาร่วมกิจกรรมตักบาตรดอกไม้และนมัสการขอพรหลวงพ่อขวัญเพื่อความเป็นสิริมงคลโดยขบวนเรือเริ่มต้นจากสวนรักด้านหลังที่ว่าการอำเภอสามงามไปตามลำคลองไปสิ้นสุดที่หน้าวัดบ้านไร่จากนั้นจึงอัญเชิญรูปเหมือนหลวงพ่อขวัญขึ้นจากเรือและนำไปไว้ในวิหารภายในวัด โดยตลอดเส้นทางที่ขบวนรองผู้ว่าราชการจังหวัดอัญเชิญรูปเหมือนหลวงพ่อขวัญผ่านก็จะมีพุทธศาสนิกชนนำดอกดาวเรืองมาผ่านรอบๆรูปเหมือนหลวงพ่อขวัญเพื่อความเจริญรุ่งเรืองและเป็นมงคลแก่ชีวิตด้วยรวมถึงเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงธรรมะและส่งเสริมการเข้าวัดทำบุญวันพระเพื่อเป็นการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา นอกจากนี้ภายในงานยังมีกิจกรรมต่างๆมากมายเช่นการแข่งขันยิงหนังสติ๊กการแข่งขันชกมวยทะเลการแข่งขันหัวใบ้ท้ายบอร์ดรวมถึงการแข่งขันการทำขนมครกการทำข้าวหลามเพื่อวัดฝีมือของแต่ละหมู่บ้านในช่วงค่ำนะคะยังมีการประกวดธิดาบ้านไร่การประกวดร้องเพลงด้วยค่ะ
รำลึกถึงนะครับพระคุณของหลวงพ่อขวัญนะครับที่เป็นที่สักการะของคนอำเภอสามงามนะครับและประการที่สองก็เป็นการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์นะครับเพราะว่าเป็นการแห่นะครับหลวงพ่อขวัญผ่านทางคลองบ้านไร่นะครับ